ก็พอได้มันจอเนี่จแหละถึงหน้าตาเนี่ก็คือแบบใช่เราปัญหา ไททีาม่ได้ล้วคไม่จริงๆยัคนตไมี่ออครที่ เอวิดีเบ้าจริงจริงๆนนาทีมึงก็น่าทีแล้วเดี๋ยวถึงอันนี้ที่ท่าเขา always เท่าวิดไม่มี close เขาเข้จริงจอะไรอ่ะฟนลูกคือูกแฮร์วอร์ดแนส์เวนวันที่ส4บี่นีกจะเปลี่ยนทรงผมใช่ไหมกูก็แค่ทำตัวหลอกูก็หลอกเดีย๋ยว This is tomorrow very handsome, man. How much tomorrow need a very handsome? wife? Why? Why tomorrow need a very handsome? wife? Why? Why tomorrow need a very handsome? Why? You can look, you can look. Why do you give me a look?